ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันตสัพพัญญู ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และเป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า น้อมถวายความเคารพเพื่อขอประทานโอกาสจากท่านพระอาจารย์มหาเศรษฐคุณกุลเชษโถ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ก็ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดขึ้นมีแก่สาธุชนผู้มีบุญวาสนา โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน
สาธุ
นก นกไม่เคยเป็นบ้า หมาไม่เคยกลัวผี ชะนีไม่เคยผูกคอตาย ควายไม่เคยเป็นโรคประสาท แต่มนุษย์คนที่ว่าฉลาดฉลาด เราเห็นไหม นะผูกคอตาย นะฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเอง มันสมกันไหม นก หมา สัตว์ทั้งหลาย วัวควายเนี่ย เขาไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย แต่คนนะที่คิดว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ เป็นคนที่เลิศมีสติปัญญาเนี่ย ทำไมไปทำอย่างนั้น นะหาเงินหาทองไม่ได้ หรือว่าไม่ได้ดังอกดังใจ อกหักผิดหวัง ก็ไปเข็นฆ่านะไปทำร้ายตัวเอง นะบางทีก็จ้องทำร้ายผู้อื่น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น
ในอันนั้น
บุคคลที่เข้ามาสู่ทางธรรม
หน้าจอ จัก
ต้องศึกษา
บัง คือขึ้นบัง
นะต้องทำนะให้จิตมันสูงขึ้น นะเราจะต้องไม่ได้ไปกินยาแก้ปวดหัวเนี่ย สัตว์เหล่านั้นเขาไม่เคยกินยาแก้ปวดหัวเลย นะเพราะฉะนั้นนะเราเข้ามาศึกษา ธรรมะ นะมาศึกษา หลักธรรม
มันขึ้นมันขึ้นเอิ้น
ของพระบรมศาสดา
หายแล้ว
ซึ่งเป็นบรมคร
เป็นชื่อเพิ่นูเออหายแล้ว
ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนะวันนี้นะเราก็จะ ได้ศึกษานะในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระศาสดา เพื่อที่จะยกจิต ยกใจ ไม่ให้ไปเกิดความทุกข์ เกิดความเดือดร้อน เกิดความวุ่นวายใจ นะจนต้องไปทำร้ายตัวเอง นะไปเข็นฆ่า เพื่อหนีความทุกข์ อ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้จะฝากธรรมะ ให้กับพวกเรานะไปศึกษาปฏิบัติ นะถ้าเกิดเรา ไปพิจารณาใคร่ครวญนะน้อมนำไปปฏิบัติ นะก็คงจะทำให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยนะทางจิตใจ นะเพราะฉะนั้นจะน้อมนำธรรมะนะมาฝากพวกเราสักสามข้อสามประการ ประการที่หนึ่ง รู้ธรรมจะหายโศก ประการที่สอง รู้โลกจะหายภัย ประการสุดท้าย รู้กายใจจะพ้นทุกข์ รู้ธรรมจะหายโศก รู้โลกจะหายภัย รู้กายใจจะพ้นทุกข์นะ สามข้อสามประการนะที่จะฝากไว้ที่จิตติดไว้ที่ใจ กับชาวหนองแห้วปางกู่ตานา แก่งเคาะชัยภูมิ <laughs> นะก็อนุโมทนาเนาะคุณโยมวันนี้ก็มากันเต็มศาลา ประมาณเท่าไหร่สักสองร้อยได้เนาะ พร้อมทั้งผู้ชมทางบ้านถ่ายทอดสดทั่วโลกด้วย นะก็อนุโมทนาผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง นะเพราะว่าการรู้จักธรรมะเนี่ยรู้ธรรมจะหายโศก ธรรมะของพระพุทธองค์ จำนวนที่ นักปราชญ์บัณฑิตพระอริยเจ้าทั้งหลายได้รวบรวมมาแล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นะแยกออกไปเป็นพระวินัยนะพระสูตรแล้วก็พระอภิธรรมเนี่ย มากมายแต่ละหลักธรรมแต่ละหลักสูตรเนี่ยถ้าเกิดเราศึกษา เราปฏิบัติก็สามารถที่จะนำพาตนให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยได้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคัดสรรนะเพื่อจะเอาธรรมะเพื่อจะทำให้จิตของเราพ้นจากความทุกข์ นะเพราะฉะนั้นธรรมะข้อไหนนะที่จะทำให้เราพ้นจากความโศกได้ ธรรมะที่กล่าวมาจำนวนมากมายเหมือนพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ สมัยหนึ่งพระพุทธองค์เนี่ยอยู่ในป่าประดู่ลาย แวดล้อมไปด้วยพระภิกษุจำนวนห้าร้อย พระพุทธองค์ หยิบใบไม้มาหนึ่งกำมือ แล้วถามพระภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเธอจะเข้าใจความข้อนี้เป็นไฉน ใบไม้ในมือตถาคต กับใบไม้ทั้งป่าเนี่ย ใบไม้ในส่วนไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งห้าร้อยตอบพร้อมเพรียงกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบไม้ในกำมือของพระพุทธองค์เนี่ยมันน้อยนิดเดียว เทียบไม่ได้กับใบไม้ทั้งป่าเลย พระพุทธองค์จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว นะด้วยสัพพัญญุตญาณเนี่ยมีมากมายเหมือนกับ ใบไม้ทั้งป่า แต่ธรรมที่ตถาคตเอามาแสดงให้พวกเธอทั้งหลายเนี่ย เปรียบเสมือนใบไม้หนึ่งกำมือ นะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะเอาใบไม้มาให้พวกเราสักหนึ่งใบ รวบรวมธรรมะแล้วถ้าเกิดเราเข้าใจหลักธรรมคำนี้ที่พระพุทธตรัสเอาไว้ สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ ที่พระพุทธองค์แสดงไว้มากมายเนี่ยถ้าเกิดเรารู้จักธรรมข้อนี้ สิ่งทั้งหลายไม่ควรที่จะ ยึดถือ ยึดมั่นเอาไว้ ถ้าเกิดเราทำได้ เราจะพ้นจากโศก นะรู้ธรรมมันจะพ้นโศกวันนี้ให้เนี่ยสั้นๆเลย สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น แล้วถามว่าเราจะปล่อย เราจะไม่ยึดเราจะไม่มั่นได้อย่างไร เราก็ต้องรู้จัก ไตรลักษณ์นะซึ่งครองโลกนี้อยู่ สังขารเนี่ยต้องมี ลักษณะไตรลักษณ์นะก็คือความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา หรือว่าเรารู้กันดีในความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์สุดท้ายก็ไม่มีตัวตน ถ้าเกิดเรารู้ นะเราเข้าใจอย่างนี้นะเราสามารถที่จะปล่อยวางได้โยมในสังขารของเรา นะเพราะฉะนั้นนะให้เราศึกษานะเรื่องของอนิจจัง ทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กายเราจิตใจเราเนี่ยก็ล้วนตกอยู่ในความไม่เที่ยง เป็นทุกข์สุดท้ายก็ไม่มีตัวตน เราถึงจะลดละเลิก ปลงปกปลงปลดปล่อย ถ่ายถอดถอน แล้วเราก็จะได้ยอมหยุดเย็น นะจะพบแต่ความสะอาดสว่างสงบ นะให้เรามองโลกของเราก็คือทั้งโลกเนี่ยแม้กระทั่งตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนะล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์นะแล้วก็ไม่มีตัวตน เพราะฉะนั้นนะให้เราศึกษานะโยมว่าเราจะละเราจะวาง ได้อย่างไร มีนักปราชญ์เขากล่าวว่าถ้าไม่อยากเศร้าโศกให้มองโลกเป็นอนิจจัง อ่าประการที่หนึ่งนะฝากเอาไว้ก็คือ รู้ธรรมจะหายโศก นะเพราะฉะนั้นก็ให้เรารู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์สุดท้ายไม่มีตัวตนเราจะต้อง ไม่ยึดไม่ติดนะสามารถที่จะปล่อยละวางได้นะรู้ธรรมจะหายโศก ประการที่สอง รู้โลกจะหายภัย รู้โลกจะหายภัย โลกของเราที่กลมๆมีประชากร เจ็ดพัน ล้านมีสรรพสัตว์นับไม่ถ้วนมีต้นไม้ภูเขาเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าโลก แต่ที่มันมากระทบกับจิตใจของเราเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสมันเป็นโลกธรรม นะโลกธรรม นะโลกธรรมมีอยู่แปดอย่าง สี่อย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบอกชอบใจ ส่วนอีกสี่อย่างเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาเราไม่พอใจ ก็คือการได้ลาภ เสื่อมลาภ นะคือคู่กันโยมนะส่วนใหญ่คนจะชอบได้ลาภนะมี ลาภมียศมีสุขมีสรรเสริญ แต่สิ่งที่มาตรงข้ามกัน เสื่อมลาภเสื่อมยศมีนินทามีทุกข์ มันเป็นของคู่กันแต่คนเราจะเอาแต่สิ่งที่เป็นบวก จะเอาแต่ลาภยศสุขสรรเสริญแต่หารู้ไม่ว่า สิ่งเหล่านี้เขามาคู่กัน เมื่อมีลาภก็มีเสื่อมลาภมียศมีเสื่อมยศ มีสุขมีทุกข์ มีคนสรรเสริญก็ต้องมีนินทาอย่างแน่นอน อินาทานังทุกขังโลเก นะเพราะฉะนั้น คนที่ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับนะใครจะจมใครจะบ่นบ้างได้ยินก็แกล้งนะไม่ได้ยินบ้างถ้าเกิดไปรับรู้รับฟังทุกเรื่องเนี่ย นะมีแต่ความทุกข์นะเพราะฉะนั้นนะเราต้องรู้จัก รู้โลกนะก็คือรู้ นะแปดข้อนี้แหละ นะรู้แปดข้อเรียกว่าโลกธรรมโลกมันทำเรานี่แหละทั้งแปดข้อ นะสี่ข้อเราอยากได้สี่ข้อเรา ไม่อยากจะพบเจอเลยแต่เราต้องเจอนะทั้งบวกทั้งลบ ทั้งดีทั้งร้ายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้โลกตามความเป็นจริง นะเราก็จะพ้นภัย นะ รู้ธรรมหายโศกรู้โลกหายภัยประการสุดท้าย รู้กายใจจะพ้นทุกข์ เราต้องรู้อะไรบ้าง ถ้าเรารู้ตามความเป็นจริงว่ากายเนี้ยเขามีหน้าที่เกิดขึ้นมานะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแก่ไข้นะแก่แล้วก็เจ็บไข้ แล้วก็ตายไปอันนี้คือความจริงเป็นสัจจะนะเรียกว่าเป็นของแถมมากับชีวิตเป็นของขวัญ เราเกิดมาเราไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากเจ็บก็ต้องเจ็บ ไม่อยากจะตายก็ต้องตาย เราให้รู้ตามความเป็นจริงนะความตายเนี่ยนะเป็นที่สุดของมนุษย์นะเราก็รู้ๆเห็นๆกันอยู่นะเพิ่งมีงานที่เราจัดกันไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานึกถึงความตายบ่อยๆกับกายของเราเนี่ยว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย เขาถึงบอกว่าให้เรานึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทาความมืดมนอนธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ถ้าเกิดเรานึกถึงความตายได้ เมื่อยาม เมื่อยามสุขนึกถึงตายก็คลายสุขได้นะเมื่อยามทุกข์นึกถึงตายเนี่ยคลายหลงไหล เมื่อยามโกรธนึกถึงตายสบายใจ ยามไหนๆนึกถึงตายสบายจริง เคยบางบ่ นึกถึงความตายบางบ่ หรือนึกถึงว่าเราจะอยู่เราจะหาอยู่หากินจะร่ำจะรวยได้แค่ไหน ชีวิตเหมือนกล้วยไม้ กล้วยไม้ กล้วยไม้ถ้าผวนกลับคำเป็นอะไร ใกล้ม้วย ให้เรานึกถึงอย่างนี้ ชีวิตเหมือนกล้วยไม้ ชีวิตเหมือนใกล้ม้วยนี่แหละ ถ้าเกิดเรานึกคิดถึงบ่อยๆนะเออชีวิตเราก็เหมือนกล้วยไม้แหละเหมือนกับจะมีความงดงามแต่สุดท้ายก็ ต้องเหี่ยวเฉาต้องเอาไปเผาไปฝังนะเราให้เห็นกายอย่างนี้โยมว่าสิ้นสุดของกายก็คือ ต้องเรียกว่านอนกองฟืนนะ เผาที่กองไฟอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นให้เรานึกถึงไว้ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่จำเป็นนะโยมเขาถึงบอกว่าความตายนี่มีอยู่สามระดับนะความตายเนี่ย ตาย เรียกว่าตายตามวัยนะตายตามคิว ตายลัดคิวแล้วก็ตายแซงคิวนะตายตามคิวเป็นยังไงนะก็คือว่านะอายุเยอะแล้วนะได้อายุขัยเจ็ดแปดสิบนะก็หมดวัยหมดอายุเนี่ยเรียกว่าตามคิว ตายตามคิวตายแซงคิว เนี่ยเหมือนพระอาจารย์พรทวีนี่เรียกว่ามาแซงคิวนะ ตายแซงคิว คืออายุยังน้อยสี่สิบกว่าก็แซงไปแล้ว แล้วก็ตายลัดคิว ตายลัดคิวนี่พวกเด็กโยมนะขับรถป้านแว้นไปเนี่ยนะ ตู้มเดียวนะลัดคิวเลยเนี่ยสามอย่างนะเพราะฉะนั้นชีวิตไม่แน่ อย่าคิดว่าเราจะอยู่ จน แก่เฒ่าชรา ให้เรานึกถึงความตายกันบ้าง แล้วก็นึกถึงใจโยมเนี่ยนะรู้กายรู้ใจเนี่ยถ้าเรารู้กายอย่างนี้แล้วนะก็ปล่อยเขาแก่เขาเจ็บเขาตายก็ไม่ต้องไปเศร้าโศกเสียใจ นึกถึงจิตใจตัวนี้ลำบากเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ฝึกมา เราต้องรู้นะว่าจิตใจนี่เราเกิดดับ นะจิตนี่มันเกิดดับนะ ความโกรธขึ้นมานะมันก็ดับของมันเองความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ดับของมันเองแม้ความสุขก็เหมือนกันเราโอ้มีความสุขจังเลยนะถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือแม้กระทั่งใครมาพูดดี นะมาทำดีเอาของมาให้เรามีความสุขใจ เราอยากจะให้ความสุขนี้อยู่กับเรานานๆเนี่ยแต่ถามว่าความสุขนี้จะอยู่กับเรานานไหม นะพอผ่านไปมันก็คลายความสุข แม้ความทุกข์เราทุกข์เจียนตายเนี่ย นะสุดท้ายมันก็ผ่านไป คือจิตเนี่ยเขาเกิดดับโยมแต่เราเนี่ยไปยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ นะบางทีทุกข์อยู่นั่นแหละ นะก็เลยเกิดความ ทุกข์ร้อน ข้ามวันข้ามคืนข้ามปีก็มี เพราะฉะนั้นจิตจริงๆแล้วเกิดดับเราต้องมาศึกษานะให้รู้ทัน นะเราต้องมาปฏิบัตินะนี่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านรู้เห็นตามความเป็นจริงว่า กายนี้เกิดตายจิตนี้เกิดดับท่านปล่อยวางปึ้งเลย นะฮัลโหล ฟังอยู่ไหมเนี่ย อยู่เงียบแท้ เออ อ้าวเพราะฉะนั้นฝากไว้โยมสามข้อสามประการนะ รู้ธรรมจะหายโศก นะทุกสิ่งทุกอย่างไม่ความไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่น รู้โลกจะหายภัยนะก็คือโลกธรรมทั้งแปด นะ มีลาภมียศมีสุขมีสรรเสริญเสื่อมลาภเสื่อมยศ มีทุกข์มีนินทา นะแล้วก็ประการสุดท้ายเนี่ย ประการสุดท้ายว่ายังไง
รู้กายใจ
เออรู้กาย รู้ใจจะพ้นทุกข์นะรู้ว่ากายนี้เกิดแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายส่วนจิตใจนี่เกิดดับอยู่ตลอดเวลานะก็ฝากธรรมะพวกเราไว้รู้ธรรมจะหายโศก รู้โลกจะหายภัยรู้กายใจจะหมดทุกข์สำหรับวันนี้นะก็ถ้าเกิดใครน้อมนำไปศึกษาปฏิบัตินะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพ้นจากความทุกข์นะก็ขออำนาจนะคุณพระพุทธเจ้า ผู้ รู้ตื่นเบิกบานนะคุณพระธรรม สะอาดสว่างสงบคุณพระสงฆ์ผู้ว่างโปร่งเย็นนะจงมาปกปักรักษาคณะ นะแล้วก็ผู้ฟังทางบ้านจงมีแต่ความผาสุกความเจริญแม้คิดนึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แม้ปรารถนามรรคก็ขอให้มาบันดลปรารถนาผลก็ขอให้มาบันดาลแม้ปรารถนาพระนิพพานซึ่งเป็นความโอฬารความยอดยิ่งในพระพุทธศาสนา ก็ให้มาเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วหน้าการทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ